สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเกี่ยวหญ้ากัมบ้ากันนะครับ เกี่ยวหญ้ากัมบ้าไปให้วัวกันนะครับ อันนี้คือแปลงที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ สามสิบวัน เราจะมาเกี่ยวกันนะครับ วันนี้ ดูขนาดลำต้นครับ ประมาณ ห้าสิบเซนได้ครับ ต้นอวบน้ำครับ เราจะมาเกี่ยวกันนะครับ มาเกี่ยวกันเลยครับ ที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหญ้ากัมบ้า อันนี้จะเอาไปให้วัวนะครับ เกี่ยวไปไม่เยอะครับ พอให้วัวตอนเย็นครับ ที่เราตัดเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาให้วัวนะครับ ให้วัวที่คอกเรากินครับ
ต้นหลาย
อ่า
อืมน้ำน้ำ
น้ำเย็นครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู หญ้ากัมบ้าที่ตัดออกแล้วนะครับ เป็นแปลงเดิมนะครับ ที่ตัดแล้ว ผมจะพามาดูพัฒนาการของมันอีกรอบนะครับ นี่ ก็เป็นแปลงเดิมนะครับ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัดไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ครับ ต้นก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือต้นที่ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวไปกับเพื่อนเนี่ย มันจะออกดอกแล้วครับเนี่ย เพราะว่าตอนผมเกี่ยวไปนะมันมันเริ่มแก่แล้วเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ นี่คือดอกของมันนะครับหญ้ากัมบ้า แต่ไม่รู้นะครับว่าถ้าถ้าเขาแก่แล้ว มันแห้งไอ้ดอกเขาร่วงอ่ะมันจะเกิดไหมนะครับ นี่มีเหลือประมาณต้นสองต้นที่ผมไม่ได้เกี่ยวไป อันนี้คือพวกที่ผมเกี่ยวไปนะครับ ถามว่า อันนี้ถ้าจะนับก็จะเป็นตอสองใช่ไหมครับอ่าตอสองเขาจะออกดอก ถามว่าสวยไหมก็ไม่สวยนะครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนก็จะ น่าจะ น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับ ผมว่าผมดูว่าเขาโตช้ากว่าตอแรกเนี่ย ว่าทีแรกปลูกอ่ะมันโตเร็วมากนะครับ พอเกี่ยวแล้วตัดให้วัวแล้วเนี่ยเขาก็แตกออกมาเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะอยู่ไม่ได้นานหรอก จากสภาพแล้วนะครับ ดอกออกแล้วนะครับ เห็นก็บอกว่าถ้ามันออกดอกแล้วมันมันจะตายนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมก็คงปล่อยอย่างนี้ไว้อย่างนี้นะครับ ดูพัฒนาการของเขาเพราะว่าผมไม่เคยปลูกหญ้าชนิดนี้ ผมผมแค่อยากรู้ว่าเวลาที่เขาออกดอกแล้วน่ะ ดอกของเขาน่ะร่วงลงไปแล้วสามารถเกิดขึ้นเองได้ไหมนะครับ ผมอยากรู้ ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ แปลงนี้ผมจะปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะผมมีอีกแปลงข้างล่างนะครับ ที่ผมตัดแล้วนะครับ ตัวนั้นผมก็จะปลูกหญ้าชนิดใหม่นะครับ ผมไม่เอาไว้อะแต่แปลงนี้ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้ดูพัฒนาการของเขาครับ ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับแปลงหญ้า ส่วนข้างบนก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกไว้บรรยากาศเย็นๆครับ อากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเพื่อนๆไปดูอ่ากัมบ้าที่ผมเกี่ยวนะครับ ว่าที่มันยังไม่ออกดอกอ่ะมันเป็นยังไงนะครับนั้นเป็นตอนแรก อันนี้อันนั้นเป็นคลิปคลิปแรกเลยครับ ที่ผมถ่ายครับ ครับมาดูกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นหญ้าหวานนะครับ แปลงแปลงหญ้าของผมเนี่ยประมาณไร่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหญ้าหลากหลายชนิดนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ก็ปลูกไว้เพื่ออะไรนะ เพื่อศึกษาดูนะครับว่าหญ้าชนิดไหนเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับ ก็จะมีหลากหลายหญ้าครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้กัมบ้านะครับ นี่ครับกัมบ้า ที่ผมตัดไปแล้วประมาณสองวันนะครับตัดไปให้วัวแล้ว เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะยังไม่ตัดครับกะว่าจะให้เขาแบบ แก่ๆเลยครับเพราะว่าจะได้คุ้ม <laughs> ประมาณนั้นแต่พอเจอพายุครับมันก็เลยล้มครับ ก็เลยตัดไปเลยครับ ข้างในจะเป็นเนเปียนะครับเพราะว่าตอนแรกปลูกเนเปียก่อน แล้วก็มาปลูกหญ้ากัมบ้าทีหลังครับ นี่ครับต่อจะเป็นอย่างนี้ครับตัดแล้ว ก็จะเห็นครับว่าเริ่มแตก แตกยอดนิดๆนะครับ คงไม่สวยเหมือนข้างบนแหละผมว่า ที่ตัวที่ยังไม่เกี่ยวนะ นี่ครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้ว ครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ครับคลิปหน้าจะพาไปดูหญ้าชนิดอื่นนะครับที่ ที่แปลงผมปลูกอยู่นะครับครับขอบคุณครับ